เกิดอะไรขึ้น อิตาลีไม่ใช้งานอีกัวนู ลูกยางสาวตัวเก่งในศึกเนชั่นลีก 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ กลายเป็นคำถามที่เกิดขึ้นสำหรับการที่ดาวิเต้ มาร์ซันติ โค้ชของอิตาลีตัดสินใจไม่ส่งเปาลา อีกัวนู ดาวตบตัวเก่งติดทีมลงแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ทั้ง 3 สัปดาห์ในปีนี้ โดยทัพลูกยางสาวอิตาลีได้ส่งชื่อลงทะเบียนให้กับนักตบสาววัย 24 ปี เป็นหนึ่งใน 30 ผู้เล่นที่จะเข้ามาร่วมการแข่งขันในปีนี้ให้กับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแชมป์เก่าก็ตัดสินใจไม่ใช้เธอที่เป็นถึงนักกีฬายอดเยี่ยมและตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมในการแข่งขันเนชั่นลีก 2022 เมื่อปีก่อนลงแข่งขันทั้ง 3 สนามในปีนี้แน่นอนแล้ว สร้างความแปลกใจให้กับแฟนลูกยางในประเทศเป็นอย่างมาก ล่าสุดเธอโพสต์ภาพขณะใช้เวลาเดินทางไปเที่ยวทะเล รวมทั้งท่องเที่ยวกับเพื่อนๆ และข้อความลงในอินสตาแกรมว่าใครล่ะจะไม่ชอบปาร์ตี้ งานนี้ทำให้หลายคนตีความว่าคำว่าปาร์ตี้ของเธออาจหมายถึงการได้ติดทีมชาติ เพราะที่ผ่านมาเธอมักให้สัมภาษณ์ถึงการติดทีมชาติว่าเหมือนกับการได้ร่วมสนุกไปกับเพื่อนๆอยู่เสมอ ที่ผ่านมานักตบสาวสังกัดโปรวิกตอเรียมอนซาเคยมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการที่เธอถูกเหยียดผิวหลังสามารถพาทีมคว้าแชมป์หนก่อน จนมีกระแสข่าวว่าเธออาจอำลาทีมชาติ แต่สุดท้ายเธอก็ออกมาประกาศว่าพร้อมที่จะลงรับใช้บ้านเกิดเหมือนเดิมอย่างแน่นอนสำหรับเปาลา อีโกนูเกิดที่เมืองชิตาเดลล่าทางตอนเหนือของอิตาลี โดยมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวไนจีเรีย ที่อพยพมาใช้ชีวิตในยุโรป ด้วยความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเธอทำให้ได้รับการคัดเลือกติดทีมชาติในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ 2016 รวมทั้งการก้าวมาเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์เนชั่นลีก 2022 มาครองได้สำเร็จ ตารางแข่งวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ไทยพบเนเธอร์แลนด์ เวลา 20:30 น.วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ไทยพบตุรกี เวลา 20:30 น.วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ไทยพบญี่ปุ่น เวลา 20:30 น.วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ไทยพบบราซิล เวลา 20:30 น.ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากsanook.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ